จุกกระดูจุก จุกกระดูจุก เอ้ย เอ้ย เอ้ยแมงตาสวด เฮ้ยเจ้ ยังขวดหน้าอีกแล้วเนี่ยเหรอ คือเป็นห้อยขวด สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า สวัสดีตอนห้าโมงอ่ะสวัสดีเร็วๆสวัสดีจ้า จ้า จ้า เร็วๆสวัสดีจ้า ดีใจพี่น้องเห็นนั่นน้องทำมาเล่นนำ เออ มีหมู่เล่นเนาะ ยายรวยมื้อนี้นะเพิ่นบ่ได้นอนเลยปกติถ้ามาช่วง ถ้ามาช่วงสี่โมงห้าโมงนี่นอน มื้อนี้นอนตั้งแต่เช้า รอบบ่ายรอบแลงบ่นอนเลย หยัง ฮะ อะหยัง อากาศเย็นเด้อพี่น้อง
ตบมือลายตบมือลายจะบ้ายำอ้อยน้ำอ้อยอ้อยอ้อยไม่ใบจีน
มืดฝนเนาะ ช่วงบ่ายสองก็ฝนตกอีก บ่ได้ฮื้อฮอดเข้าว่าสิฮื้อเข้า อืม <laughs> หยัง ให้ทำนะ ให้ทำนะ <laughs> หยัง ไปใส่ไปเล่นห่านแซงปะ รถผู้ได้มาพุ่นโอ้ยรถจะแซวอยู่ ฝนตกแล้วก็บอกไงเด้ รถใครมาเอ่ย รถใครมาเอ่ย นะ หยัง ถ้าหน้าแรงก็อยู่บ่ได้พี่น้องขี้ฝุ่นไงง่อง หยัง ยังบ่ได้กินข้าวอยู่เด้ยายรวยยังอุ่นข้าว บ่ นางสิบเดือนกว่าได้พี่น้องสิสิฮอดขวบแล้ว เดี๋ยวสิบสี่ธันวาก็ครบรอบหนึ่งปี ตอนนี้ สิบเดือนกว่าแล้ว นะ สิบเดือนสี่วัน แต่ว่านางกำลังฝึกเดิน ยืนแล้วกำลังหัดเดิน เดินได้เก้าสองเก้าแล้ว
โอ้ยโอ้ย
หอมแก้มหอมแก้ม
แห้ง
เอาหอมแก้มเร็วๆเอาหอมแก้มคอยเร็วๆ
เพลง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 
นี่นี่นี่เอา หอมแก้ม
เพลงเพลงเพลง
เร็วๆเขาจะไปน้ำหอมแก้ม
เพลงเพลงเพลง
เร็ว นี่หอมแก้มนี่
เพลงเพลง เพลงเพลง
ไว้ ผู้ใดมาปะ ลงไปห่านแทงอุ้ย อากาศเย็นนี่พี่น้องหนาวหนาวเนาะ ลมเย็นเย็นเดี๋ยวลงหาดแสงจะขึ้นมากินข้าว เดี๋ยวขึ้นมากินข้าว เนาะ เมื่อนี้เขาก็บ่ได้เฮือเกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยวพี่น้องแต่ว่ารอบเช้าล่ะ แม่น้องเมยลงไปเกี่ยวอยู่ให้มันแล้วให้ ว่ารอบบ่ายสิพากันฮื้อข้าว มัดเข่าค้นเข่าสุดท้ายบ่ได้ฮื้อฝนมาก่อน เนาะ ก็สิรอพรุ่งนี้ คันฝนบ่ตกอีกรอบ ถือใจ แสงปิดร้านแล้ว สาวแสงปิดร้านแล้ว สงสัยเราไปซื้อของ ตามไปหากินข้าวปะ ค่ำแล้วห้าโมงแล้วมาหากินข้าวเนาะ โอ้ย ฝึกใจ ปะ เขาไปหากินข้าวยายรวย ไปหากินข้าว ยายรวยแล้วละบ่ กินข้าว
เอ้ย
กินข้าวเออมาอยู่คอกมามาอยู่คอกมา
ไปเข้าไปกินข้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยของเหล่นโพดโพ
สองมือแล้วประเด็นเปิดพัดลมมันลมเย็นเย็นเอาเว้น
ขนมไปนะ มีแต่ของเล่น กินข้าว มัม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  เนี่ยพี่น้องข้าวนางเนี่ย นี่ ข้าวนาง แต่ว่านางน่ะกินหลายแต่บ่ให้กินหลายให้กินซ้ำนี่เนาะกินมื้อละสองเทื่อรอบเช้า
กินเครื่องเครื่อง
กับรอบแรง ข้าวใส่ยังเนี่ยบ่ได้ใส่ยังบ่
แต่ที่นี่แหละแม่มันไม่ได้ทันมา ถ้าแม่มาแม่มันตกของ แม่ไปกวนมัน
อ่ะมัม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 
อ่ะมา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 ลูกมา
อย่าหยอกทำมาทางหน้าพี่เร็วๆ
ตามมาพี่ตาม
อืม
อืมอืมอืม
หิว กินแต่ว่าเราอยากเล่น
อืมอืม
เมื่อวานนี่ก็บ่ได้มาหา
พี่น้อง
กินได้ไหมทำขนมนะ ชิมดูขนมนะ
เอากินน้ำก็ลูก
อร่อยไหม
ขนมเล็กน้อย
เล็กน้อยของผู้ใหญ่นะ
<laughs> ไหนนะขนมเล็กน้อยกินโดด
แบบมันจะกินได้มันมีแค่ว
มันมีเขียวลืมภาษา ชื่อไม่ลูกมันลืมภาษา
ซีมึงดูทำ
ไม่ชื่ออยู่แล้วเนาะ
แต่ยังว่าได้กินขนมบ่ได้กินอย่าง
กินแต่เขาอย่างเดียวนะลูกเนาะแม่แม่แม่ลูกแม่
ซื่ออยู่
มันซื่อๆบ่
ชื่ออยู่แล้วชื่ออยู่แล้ว
มันกรอบซื่อ
ของเด็กน้อยฮะ
เขาเล็กน้อย
บ่มีรสชาติ
ที่มีรสชาติชื่ออยู่
เอามาซีมึงดู
จางจะเร็ว
กินแล้วกันหวานๆอยู่น้อยหนึ่งมัน
ขนมเด็ก
กินมาอะไรอ่ะแฮ่
อ๋อมันเป็นผลไม้ แต่หอมเด้
ป้ามื้อนะเฮ็ดตีหยังป้า จะไล่เฮามาเล่นน้ำ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดตีหยังเฮาย่างอ้อม
บ่มีรสชาติบ่มีความหวานไม่มีน้ำตาล
เบิ่ง
ไหนบอก
ไม่มีนมไม่มีเนย บ่แซ่บ แซ่บบ่ หึ แซ่บบ่มัมๆนะ อ่ะ
เอ้ย อลิส เอ้ย เอ้ย
กินข้าว หน้าไปถืออีหยังระบาด ขวดหน้านะ
ไปห้อมการ์ตูนเลยมันถือจะตามเห็นเลยตามขวดที่ตอนนั้น ตามคมคมตาม
อืม เออมันคมนะนี่เนาะ
คนหอมกลุ่มหอมมันจวดโลด แม่หอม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 น้องหอมน้อง ไปหอมจวดโลด
นางกินข้าว บ่นอนเลยบ่มื้อนี้ หืม มื้อนี้แหละเพิ่นสินอนแต่เว้นพี่น้องมื้อใดเพิ่นบ่ได้นอนเบิดมื้อล่ะ
กินเขาแล้วอาบน้ำแล้วนอนไปนี่
ถ้านอนรอบเดียวน่ะ
แม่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 
ทุ่มหนึ่งก็หลับแล้ว มื้อใดเพิ่นนอนนั่นห้าหกโมงตื่นห้าหกโมงอ่ะ
น้ำอย่าพามไป นั่งเลย
สามทุ่มยังบ่นอน
อยากไปเอาเลยมัน ไปไปไป
มาแม่มลูกแม่แม่ม
มันละแนมเนาะ
แต่ว่ากินบ่ได้ยากเนาะบ่ได้บังคับหยังจักดีอืม
ก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน ยังก็อย่ายังก็กินเบิด
นี่อาหารนางอ่ะ อันนี้จะเป็นอ่าผลไม้สุกมะฮุ่งสุก
เอาไปอุ่นอุ่นอุ่นนะ
นางมักกินมะฮุ่งสุกอ่าพวกแอปเปิลบดอย่างสิกล้วยกล้วยสุก กินดีดีอะโวคาโด
อลิส
เนาะ ตักใส่ปากป้อนแงบๆ
มันกินวันเที่ยงก็อุ่นไว้เดี๋ยวท่าน
มะฮุงซุกในนาก็ซุกหลายหน่อยเนี่ย
เอาเขามาดิ
หุงฮอลแลนด์นะ มะฮุงยายซุกหลายหลายเดี๋ยวนี้ แงะ
กินบ่ลูกกินบ่นี่
แต่ละมื้อก็เยอะจะกับยายรวยนี่ล่ะ บ้า เมื่อวานยายรวยออกเกี่ยวเข่าพี่น้อง ฝนยังมาตกว่าสั่น ก็บอกว่าอย่าเกี่ยวอย่าเกี่ยวมื้อนี้ก็ยังพากันเกี่ยวในตอนเช้า
ไปเกี่ยวลำแต่เขาตัดบ่ได้เอาวานว้าเสียงนะ เขาตัดบ่ได้เอาวานดิ ก็ไปเกี่ยวลำ ไปเกี่ยวบ่แถวทงนะกี้ แถวทงเขาเกี่ยวอยู่
เกี่ยวนั่นเขานี่กลายมายังเซลๆนี่
เอา <laughs> ไอ้กล่องนะ
เขา แม่นของเสากอกหรือของอัน เป็นลัง
หลังเป็นหาคน
เขาใส่เครื่องตัดนะ
ไปกับบริษัท
เปียกได้มื้อนี้ของยายลีกับห้างกะมัดยังบ่ทันได้คนบ่ว่าเปียก
ถ้า
คนมา
คือว่าเห็นคนอยู่
ก็คนเปียกแล้วก็คนห้องละมัดแหละเนาะ
คนแบบคนไปใส่เดิน <laughs>
อลิส
ห้องคันปลาไว้โอ้ยมันสิย่อยเลยยายรวย
เว็บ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 
นั่น อะมัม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  อืม แซ่บบ่
แมน
แมม แมมแมมแมม เวลาเพิ่นหิวข้าวก็แมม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 
อ่ะอลิส
แซ่บบ่
หยอกน้อง
หืม
แม่ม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  ดูจากตกแล้วตกมากบ่ตกมาเลยใช่แหละอยู่ สิแห้งอะไรเราก็บ่ได้
แม่เพิ่นไปขุดมัน พ่อออกไปเกลือหมู
ไปกับสวรรค์บ่สองคนปะนะบ่ เอาอลิสอ่ะ
อะมัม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 
อืม
เอียงก็บ่ใส่ให้ ผ้ากันเปื้อนบ่ใส่ให้ กินข้าวแล้วแล้วไปอาบน้ำ
ลมเลย
กินข้าวแล้วแล้วพาไปอาบน้ำเดี๋ยวก็นอนหลับ
อยู่เพื่อนก็เย็นเย็นเลยไปเปิดพัดลมสองมื้อเลย
อากาศเย็นนะผู้ชม
อ่ะลูกอ่ะอ่ะแม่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 ลูกอ่ะ
อากาศเย็นอากาศหนาว
อ่ะแม่แม่แม่ลูกแม่อ่ะ
ไม่ได้เปิดพัดลมสองวันแล้วยายรวยบอก เมื่อวานนี่ก็หนาวหนาวเมื่อคืนเนี่ย อากาศเริ่มเย็น นางกินข้าว ตอนเที่ยงเราบ่ได้กินข้าวแต่ว่ากินผลไม้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ หืม แซ่บบ่ แอะแอะ
อันนี้กินน้ำรองลงกินน้ำรองลงลงลงอืม กินน้ำรองลง
แซ่บแซ่บแซ่บ บ่มีหมู่เล่น คันน้องทำมาแล้วก็ดีใจ
พอเห็นหมดแล้วก็เมินพื้นแล้ว
อะมัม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 
อ้าย อ้ายไปกับองค์เฮียแล้วก็ให้อ้ายมาแว่คำจังออก พอได้เห็ดเวียกเล่นน้ำอ้าย ขี่คอขี่ข้างแล้วบาดนี่
อะมัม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  อืม อย่าอมอย่าอม
อย่าอมลูกอ่ะ
ดีแต่นางบ่มักให้เนาะ บ่ค่อยงอแงดอก
นอนสามชั่วโมง
อยู่กับไผก็อยู่
มื้อเช้านอนสามชั่วโมง บาง ก็มันสิบ่นอนอีก เอามามามาแม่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 กินน้ำลองลง อืม
แม่มแม่ม แม่มแม่ม อืมจ้า จ้าเอิ้นเหมยเด้อเหมย
อ่ะกินมะฮุ่งชุกนี่อ่ะอ่ะกินมะฮุ่งชุกอ่ะ
เหมย
อ่ะแม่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 ลูกแม่อลิสแม่แม่ลูกนี่ ป้อนยังเขากินเบิด
แซ่บบ่ กินเบิด ว่าแต่ป้อน แซ่บบ่ หึ แซ่บบ่
กินข้าวกับมะฮุ่งชุกบ่ลูก
บ่ แม่มแม่ม แม่มแม่ม โจนเบิดถ้วยพี่น้องจ๋าเออ นางกินดีดีแต่ว่าให้กินซ้ำนี่
กินทีละครึ่งถ้วย ก็พอแล้วเนาะ
กินเทื่อละครึ่งถ้วย เมืองแน่นี่หมีใส่สุดเจ้าละนี่
คนกับมีหน่อยก็ทำกัน
กินบะฮุงซุปต่อนี่นี่ นี่นี่นี่มึงแน่นี่มันใส่สุดเจ้านี่โอ้ย อันสุดนางเลยนี่พี่น้อง สุดนาง
พอดี
เออ
พอดีก็มีหน่อย พอดีก็มีหน่อยป่ะครับ
เล่นยังอีก จึง ไอโฟน สิบเจ็ดภายในทำฮะบ้า ไอโฟน สิบเจ็ดใครนี่
ยุ่งคือเขามาเลย
ใครใช้ iPhone เจ้าเคยเล่นที่ทำ iPhone เนี่ย มันบ่ได้คือโทรศัพท์อันนี้เด้พี่พี่พี่มาพี่มาเร็วเร็วมาเร็ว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 มาพี่ย่างมาเร็วเร็วย่างมาย่างมานี่อ่ะย่างมาย่างมาเร็วเร็วนี่แต่ของเล่น
เอาลูกมากินน้ำมา
มา
อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วบ่เฮ้ย
อ่ะย่างดูอ่ะยืนมึงดูเร็วเร็วยืนมึงดูแท้จริงอ่ะนั่งอ่ะยืนได้แล้วแต่ว่าขี้ข้านบัดอยู่ผู้เดียวแล้วยืนเด้
ยืนขึ้นลง
อยู่กับเฮา
ย่าง
ยืนลง
หั่นนะ มันยืนมองเฮิง
อืม
อู้น่ะสามารถขึ้นเองได้ลงเองได้
อืม
หยังได้ iPhone บ่หืม
บ่ให้เสีย
จะได้ iPhone บ่อันนี้มันคือหักเลยยายรวย
ยังมาเห็นได้แล้วประจำขาหักตึกเบื่อหนึ่ง
อ่ะลุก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 อ่ะยืนดูอ่ะยืนเด้อคอยปะโอ้ยอีฟาดอีฟาด
กินให้มันก่อนกินของมันก่อน
เสร็จปากมาดูอยากกินแล้วไปอาบน้ำเด้อไปอาบน้ำเดี๋ยวค่ำมาก็สินอนอีก
แจแจแจ
นี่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 
อาบน้ำแล้วหวยนอนกันได้นางอีนางก็อาบน้ำแล้ว
ตึง
เอามาหงชุกเอาลูกอ่ะอ่ะ
กินข้าวเบิดเครื่องถ้วยยังให้มันหุ้งซุกอยู่
เอาลูกอ่ะอ่ะพอเลยบ่กินจ้ะ
บ่กินแล้วไปปลาก็มาลุก
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
มาแม่แม่แม่
ฝ่ามือ
แม่แม่แม่
ฝ่ามือ
แม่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 
ท่านอิ่มบ่แม่แม่มบ่
ไปอาบน้ำเด้อเพื่อนพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะโดนๆเธอจังมีเวเมื่อใดมีเวลาก็มาหาพี่น้อง
บ่อิ่มบ่ลูก
เมื่อวานนี้บ่ได้มาไปแล้ว
บ่ลูกบ่อิ่มบ่ลูก
สบายดีเร็วๆ
สบายดีลูกสบายดีลูกสบายดีเออ
สบายดี สบายดีสบายดีสบายดีว้ายโอ้ยโอ้ย
เอา